นะ เพราะฉะนั้น ธรรมะเนี่ยพูดได้ทุกเรื่องนั่นแหละนะ ทำไมจะพูดไม่ได้ นะ เพราะเรื่องเกี่ยวกับคนนะ คนที่มีสติมีปัญญาสอนให้คนมีสติมีปัญญา หลวงตาเคยพูดว่าคนที่ขาดสติคือคนบ้าคนเสียสติคือคนบ้า ถ้าคนมีสตินั่นแหละเจริญสตินั่นแหละเรียกว่าเริ่มมีปัญญาเนาะ เพราะฉะนั้นจะพูดสิ่งใดก็ตามล้วนเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ อยู่ที่คนจะรับเอาไหม จริงไหมถ้ารุ่นปะทะปรมะหรือน้ำเต็มแก้วเนาะ มันก็ช่วยไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นธรรมะ ล้วนเกิดประโยชน์นะหลวงตาพูดเนี่ยเกิดประโยชน์แน่นอนไม่มากก็น้อยอยู่ที่ผู้ฟังหรือผู้รับเนาะ เพราะฉะนั้น หวังว่า สิ่งที่พูดมาตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าตื่นตีสามตีสี่แล้วจะมาพูดเรื่องโน้นเรื่องนี้ไม่ใช่พูดเรื่องธรรมะใครจะไปเสียเวลา แหกตาตื่นขึ้นมาแล้วมาพูดเรื่องคนอื่น <laughs> จริงไหมล่ะ ที่พูดมาเนี่ยก็พูดเรื่องธรรมะ ขอให้เดินทางที่ถูกต้องขอให้ใช้ชีวิตที่ถูกต้องตามศีลตามธรรมตามคุณธรรมจริยธรรมเนาะ เห็นไหม ไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นมันก็ล้วนเป็นกุศลทั้งนั้นแหละจริงไหมล่ะ ที่พูดให้ฟังนี่แค่ยกตัวอย่างอุปมาเนาะถ้าผิดศีลมันก็ผิดหมดแหละเห็นไหม บางทีเรา ถูกใจใช่ไหมอะไรก็ถูกใจแต่ความถูกใจของเราอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทำสิ่งที่มันถูกต้องนะถูกคำลองของธรรมเดินตามศีลตามธรรมด้วยการเดินแบบมีสติมีปัญญา เหมือนความศรัทธาที่หลวงตาพูดเนี่ยบางทีเนี่ยเราศรัทธาไม่ใช่ความจริงเสมอไปอาจจะศรัทธาผิดความเชื่อผิดๆก็ได้ จริงไหม นะเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้ศรัทธาอย่างเดียวนะสอนให้มีสติมีปัญญาด้วย นะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าว่าปูชาจะปูชนียานังเอตมังคารมุตตมัง ใช่ไหมบูชาผู้ควรบูชา นะเห็นไหมอเสวนาจะพารานังเห็นไหมคบบัณฑิตไม่ให้คบคนพาลเห็นไหม ล้วนเป็นประโยชน์ชี้ทางสว่างชี้ทางเจริญให้เห็นไหม ชี้ให้เห็นโทษเห็นภัยนะของตัวเราเองนะไม่ได้ว่าใครขอให้พวกเราเนี่ยลองหมั่นพิจารณาวิจารณญาณอย่าไปเชื่อมากเห็นไหม อย่าไปหลงเชื่อจนเกินไป แต่พูดไปก็เท่านั้นแหละแต่ต้องมีหน้าที่ที่พูด เห็นไหมบางคนเนี่ยมันรักอย่างเงี้ยเห็นไหมรักแล้วนี่ทุ่มเทสามารถฆ่าตัวตายได้ก็มีเห็นไหมมันลุ่มหลงรักหลงไหลเห็นไหม ใครจะว่ายังไงมันก็รักของมันเห็นไหม บางคนจะพูดยังไงมันจะเกลียดมันก็เกลียดของมันนะเกลียดจนไปฆ่าเขานั่นก็มีเนาะเห็นไหมมันเป็นกรรมเห็นไหมของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นธรรมะถึงบอกว่าธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนาะบางทีก็รู้จักปล่อยรู้จักวางเข้าไปเห็นไหมให้ใจมันเย็นใจมันเบามั่งอย่าไปใช้อารมณ์ไม่ใช้สติเห็นไหม หลวงตาก็พูดอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราอยู่ร่วมกันเป็นสังคมนะ จริงไหมไม่ใช่ว่าบวชพระแล้วให้อยู่ส่วนพระ ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละบวชพระมาจะไปอยู่ดาวอังคารเหรอ จริงไหมเขาใส่ยานอวกาศพุ่งออกไปเลยเหรอ จริงไหมล่ะ บวชพระก็ต้องอยู่เงี้ย จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราอยู่ร่วมกันอยู่ร่วมกันจริงไหมเราก็ทำหน้าที่หลวงตาก็ทำหน้าที่ที่เป็นสมณะจริงไหมเป็นพระจริงไหมล่ะเป็นสมมุติสงฆ์จริงไหม พระก็พูดไปตามพระก็อยู่วิถีของพระนะ โยมเนี่ยถ้ารู้จักฐานะฐานะของตัวเองก็อยู่ส่วนโยม พูดง่ายๆเนาะอย่าเสือก นะอย่าเสือกเข้ามายุ่งกันมากนักเงี้ย <laughs> จริงไหมล่ะหลวงตาก็ไม่ได้เสือกจริงไหมล่ะ หลวงตาก็พูดของหลวงตาไปตามธรรมตามวินัยตามศีลตามธรรมจริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยฝึกเคยหัดตัวเอง โลกของจิตย่อมเสือกย่อมใสไม่เสือกใสไปข้างนอกไปหาคนอื่น เสือกยุ่งกับชาวบ้านเขาไปหมดหลวงตาพูดเนี่ยไม่ได้เสือก พูดตามธรรม เนาะเตือนสติให้มีสติให้กลับมาดูตัวเองมั่งฝึกตัวเองมั่งเนาะ นะเพราะพระธรรมเนี่ยเป็นอย่างนั้น พูดถึงเรื่องตัวตนฝึกตัวตนรักษาตัวตนพัฒนาตัวตนขึ้นมาพัฒนาจิตขึ้นมา ให้อยู่ในความดีความงามนั่นเองอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเนาะ ไปที่ไหนก็เย็นใจนะ ไม่เดือดร้อนเนาะ เพราะฉะนั้นตัวธรรมะนี่แหละ ศีลธรรมไม่กลับมาโลก็จะวินาศ ก็คือใจคนนี่แหละจะวินาศจะเสื่อมถอยลงไปเป็นสัตว์ ที่ดุร้ายฆ่าแกงกันผลิตอาวุธขึ้นมาฆ่ากันเนาะเห็นไหม มีแต่ผลประโยชน์หลวงตายังเคยพูดเลยที่ไหนมีผลประโยชน์ย่อมมีคนตอแหลจริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราตั้งมั่นมั่นตั้งมั่นตั้งมั่นอยู่ในศีลนะจริงไหมล่ะอยู่ในศีลอยู่ในความดีเห็นไหม มีน้ำใจนะคนมีธรรมนะมีน้ำใจเห็นไหม นี่เห็นไหม